สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 9 นะคะ เดือน 11 2565 นะคะ สูตรนี้นะคะก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็เน้นไปที่สายรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ แอดสาวอรเลขเด็ดนะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะที่ ติดตามสาวอรพารวยนะคะ ก็มารับชมได้ที่ช่องทางนี้นะคะ ช่องสาวอรเลขเด็ดนะคะพี่ๆ เพราะว่าช่องสาวอรพารวยเนาะ สาวอรเข้าเมลไม่ได้นะคะ เมลมีปัญหานะคะ ก็มารับชม ของช่องนี้ได้นะคะ สำหรับพี่ๆสมาชิกเก่าเนาะที่ติดตามสาวอรพารวยนะคะ ก่อนไปรับชมก็ ขอบคุณนะคะพี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะคะ ตรงกับวันที่ 9 เดือน 12 โอ้ยพี่ๆ เขียนผิดนะคะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 12 นะคะ 2565 นะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ วันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกำลังวันกันก่อนเนาะ เพราะว่าบางท่านก็ชื่นชอบเลขตารางนะคะ วันนี้นะคะ ตารางก็จะมี 6 มี 9 มี 3 มี 5 มี 2 นะคะ แล้วก็ มี 7 ให้ไป 6 ตัวนะคะ สำหรับตารางเนาะ ตัวที่เด่นในตารางนะคะ ตัวเด่นในตารางนะคะ เด่นที่ 9 นะคะพี่ๆ เด่นที่ 9 แล้วก็ เด่นที่ 6 นะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่น 2 ตัวนี้นะคะ เด่นที่ 9 กับ 6 แต่ถ้าท่านใดชอบตารางก็อย่าลืมจับคู่จับวินกันได้นะคะ ในตารางเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ เด่น 2 วัน 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเด่นที่ 9 นะคะ กับ 6 นะคะ พี่ๆ ถ้าชอบก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ว่า ตัวที่สาวอรให้ไปนะคะ ตัวเด่น พี่ๆสมาชิกชื่นชอบหรือเปล่าในงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 9 เนาะ ตัววิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ วันนี้ลาวพัฒนานะคะ แอดออนให้ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดที่ 9 นะคะพี่ๆ ชอบ 9 นะคะในงวดนี้ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบ 9 ก็แนะนำเอา 6 นะคะ ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ งวดนี้ก็ขอให้มานะคะพี่ๆ ขอให้สูตรเดินดีนะคะ ท่านใดคิดถึงสาวอรพารวยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ว่าตามมาจากช่องสาวอรพารวยเนาะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อที่แอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ มีตัวเลขชื่นชอบหรือเปล่าเนาะพี่ๆ สำหรับในงวดนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ในงวดนี้ชอบคู่แรก ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ 92 แล้วก็ 96 90 นะคะพี่ๆ 90 แล้วก็ 97 อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 95 สำหรับลาวนะคะ ในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในแนวทางที่สาวอรให้ไปนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ก็ขอให้สายรูดวิ่งวันนี้นะคะ เดินดีเนาะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยจับไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับตารางนะคะ อย่าลืมจับคู่จับวินกันได้นะคะ ในตารางเนาะ แอดขออนุญาตให้ดูใกล้ๆนะคะ ตารางก็จับคู่กันได้นะคะพี่ๆ ถ้าไม่ชอบตัวสายเจาะในวันนี้นะคะ สายเจาะสายรูดเนาะ สำหรับลาวนะคะ วันนี้สูตรนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบอีกสูตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ในโค้งสุดท้ายนะคะ อีกสูตรหนึ่งสำหรับลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ให้ไปเดี๋ยวจะเข้าเลขธูปด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวจะให้เลขธูปไปด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ